เตรียมตัวออกเดินทางได้ เอามาเอาขึ้นไปแม่อ้าย เอาขึ้นไปไว้มันหมดก่อนจั่งขึ้นไป
เดินทางไปหาเจ้าของ เอา ภูพม่า
ภูพม่า ภูพม่า แต่ว่าไม่ได้ส่งไปพม่าเด้อ ส่งไปไสอ้าย
ส่งไปให้พม่า มาอยู่เมืองไทยละ
เมืองไทยอยู่ไส
ไทยขอนแก่น ขอนแก่นโคราชนะ
พม่าขอนแก่นโคราชเด้อ แต่ว่าคนเฮ็ดภูอยู่ไสอ้าย
คนเฮ็ดภูอยู่ศรีสะเกษ
เจ้าอยู่ไส
ผู้เป็นคนเขมร
คนเฮ็ดภูเป็นคนเขมร
แต่ว่ามีส่วนเป็นพม่า
ส่งไปพม่า โอ้ ว่าจั่งซั้นติ
แม่น
เอา ข่อยคืออยู่อุดรซั่น เจ้า
โอ้ย บ่พอ
เจ้า
คนไทย คนไทยอยู่อุดรไม่อยู่เลย บ่กลับบ้านเลย
เบิ่งหน้าตาเขมรเด้อพี่น้อง โอ้ เบิ่งหน้าตาเขมรเด้อ ซุมหมู่เจ้า
นี่ หล่อบ่
หล่อบ่เพิ่นว่า เขมร เขมรศรีสะเกษ เตรียมพร้อมจ้า